สวัสดีค่ะ โค้ชตุ๊ก super dealer แบรนด์บูดูโลนค่ะ สามเหตุผลหลักเลยนะคะ ที่พี่ตุ๊กตัดสินใจเข้าร่วมกับแบรนด์บูโดโลนค่ะหนึ่งคืออาจารย์ออสค่ะ อาจารย์ออสนะคะเป็นนักวิจัยนะคะ เกี่ยวกับ ซี บี ดี แล้วก็เป็นท่านแรกที่บุกเบิก ซี บี ดี ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่ปลูกวิจัยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยมากมายค่ะ ข้อที่สองก็คือพี่เคนโดนะคะ พี่เคนโดไม่ได้เป็นแค่ ซี อี โอ นะคะ แต่พี่เคนโดเป็นเหมือนพี่ชายค่ะ ที่คอยเป็นเทรนเนอร์ให้น้องนะคะ ตัวตุ๊กเองเนี่ยเป็นสายสร้างตัวตน การที่ตุ๊กประสบความสำเร็จในออนไลน์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือสร้างตัวตนมาโดยตลอดเนาะ แต่พอเรามาเจอพี่เคนโดค่ะ เรายังไปได้อีกค่ะ ข้อที่สามค่ะ เทรนด์ของ ซี บี ดี ในอเมริกาและยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นมูลค่าการตลาดสูงถึงหมื่นล้านบาท แต่วันนี้นะคะ คนไทยมีโอกาสนะคะ ได้ใช้สินค้าที่มีราคาสูงในคุณภาพที่ดีในราคาแค่หลักร้อยค่ะทุกคน ตั้งแต่นะคะทำออนไลน์มาไม่เคยมั่นใจขนาดนี้นะคะ ที่จะมี สิบ ล้านร้อยล้าน แต่วันนี้พอมาเจอแบรนด์บูดาโลนนะคะ นอกจากความมั่นคง ตุ๊กยังตัดสินใจได้ไม่ยากค่ะ ที่จะมีเป้าหมายนะคะ สิบ ล้านร้อยล้านหรือพันล้านไปกับแบรนด์บูดาโลนค่ะ และวันนี้นะคะ ตุ๊กและพี่เคนโดพร้อมจะนำทีมงานนะคะ ประสบความสำเร็จในแบรนด์บูดูโลนไปด้วยกันค่ะ หากท่านใดสนใจในธุรกิจสนใจที่จะเป็น partner กับเรานะคะ ตุ๊กยินดีให้คำปรึกษาค่ะ